ไหนอะเธอ
อะไรอ่ะ
อ้าวมาไงเนี่ยขึ้นรถมาเหรอ
เดินมาถึงแล้วจะมาบอกเอาต้นไม้ใครจะเดินกลับ
มาก็เขาให้ตากลับไปบอกเธอว่าขุดต้นมะกอมาดี
โอ้จังหวัดนี้เนี่ย นี่เกี่ยวยาหมดแรงแล้ว
นี่เป็นไงล่ะกินอาหาร
ต้นจานค่ะ ต้นจาน
นี่เกี่ยวยาอย่างเดียวหมดแรงแล้ว
น้ำดีขึ้นเยอะเลยนะ
นี่เกี่ยวยามาหมดแรงแล้ว
วันไหนว่าเด็กหนุ่มไม่ใช่เด็กหนุ่มไม่หมดแรง
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีเพื่อนบ้านไหมเปี่ยว มีเพื่อนบ้านไหมคะ เปี่ยวไหมไม่อยากมีค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเพื่อนบ้านส่วนใหญ่จะมีแต่ป้าข้างบ้าน เปี่ยวดีกว่ามีป้าข้างบ้านค่ะ เปี่ยวดีแล้วค่ะ อยากอยู่คนเดียวค่ะ เงียบ เป็นพระเวสสันดรอยากอยู่ในอาสมนะ เป็นลูกหลานพระเวสสันดรค่ะ อยากอยู่ในเขาวงกตไม่ต้องมีคนมาวุ่นวาย ขณะพระเวสอยู่ในเขาวงกตยังมีชูชกไปไปเบียดเบียนเลย เนี่ยใครอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเบียดเบียนมันมาหาจะได้แหละ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงา
เดี๋ยวจะมีรางวัลให้
ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาค่ะ ขณะพระเวสสันดรหนีไปอยู่ในเขาวงกตแต่ชูชกยังไปหาได้ ดิฉันอยู่ตรงนี้เอง อย่าคิดเลยว่าจะไม่มีเพื่อนไม่ต้องกลัวค่ะ เต็ม เบิกบาน เยอะแยะผมเถ ถมเถถมถืด แป๊บนะทุกคนถ่ายดอกโมกแป๊บนึง ถ่ายต้นโมกต้นใจนิดนึง
ไม่เพิ่งจะให้ไป
อุ้ยกิ่งนี้ดอกเยอะจัง
แม่ให้ลอยบ้างแล้วเตาจะได้กินได้เลยเตามันกินไม่ได้ แต่นี่นี่ให้สวยเพราะว่ามันกินทั้งคืนอ่ะพวกนี้กินตลอด มันอยากสงสารเต่าเลยพยายามปั้ม
ใช่ อากาศดี ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตก เย็นเลย ไม่ได้รดน้ำต้นไม้อีกแล้ว วันนี้สบายไป ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้จ้า วันนี้ฝนตก เปรียบเทียบเห็นภาพ อ้าวก็เรื่องจริงพระเวสสันดรอยู่ในเขาวงกตอ่ะ ชูชกยังไปเบียดเบียนได้เอาคิดดูสิแล้วที่ฉันอยู่แค่ตรงนี้ หนีไม่พ้นละค่ะ
น้ำสวยนะ
เดี๋ยวก็แขกเหลือก็ต้องมา เดี๋ยวทำคาเฟ่ทำอะไรค่ะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวค่ะ
เพราะว่ามันกินทุกวัน
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคน
มันมี
โอ้นกเขา นกเขาขันดีจังเนี่ยอยากซื้อนกเขามาเลี้ยงนะทุกคนเอาดีๆอยากเลี้ยงนกเขาอะ ชอบฟังเสียงมันขันมันเพราะดี
แค่หมากับแมวเหนื่อยแล้วนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวต้องเลี้ยงนกเขาอีก
จะเอาลูกเสาอีกเหรอ
ชั้นสองจะได้กลิ่นหอมดอกโมกแน่นอนกลางคืนใช่เราไม่ได้อยู่กลางคืนไงพี่เราก็เลยยังไม่ได้กิน เดี๋ยวมาอยู่เนี่ยจะรู้แล้วว่าต้นไหนมีดอกหอมบ้าง เรายังไม่ได้มาอยู่ไงเราก็เลยยังไม่รู้ว่า ต้นไหนมันดอกหอมดอกอะไร ต้นไหนดอกหอมไม่หอม เดี๋ยวมาอยู่ก็จะรู้
กรุงเทพนะกรุงเทพอ่ะเวลาฝนตกปุ๊บขึ้นบนถนนน่ะมันมาไงอ่ะ นั่นแหละมาแบบนั้นอ่ะ มันมาไกล มันลึกลึกลึก
ติดตามครีเอเตอร์แล้วทำบุฟเฟ่ทุเรียนไหม ไม่ได้ทำเลยค่ะ ไม่ได้ทำเลย แล้ววันนี้จะอยู่บ้านเฉยๆนะแบบว่าเออ อยากจะอยู่บ้านเนาะเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำนะ ล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวนู่นนี่นั่นคิดว่าอยู่บ้านชิวๆมีมีแขกมาวันไหนที่แบบคิดว่าอยากจะอยู่บ้านแบบชิวๆนะชอบมีคนมาหาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนแกล้งนะอันนี้จริงๆพูดจริงๆ เหมือนแกล้งนะ <laughs> คนคนนี้ชอบมาหา งง
ก็เป็นนา
ทำนานะแถวเนี้ย
นา
อืม
เพราะไอเนี้ยลูกรังเนี่ยคือเอามาทุ่นไม่ได้เนี่ยแถวเนี้ยเอามาทุ่น
แล้วก่อนปล่อยปลามันมีปลาไหม ก่อนเราก่อนเราปล่อยมันมีปลาอยู่ ไม่ไม่ตอนที่ขุดแล้วเนี่ย
ดอกโมกดอกใจ
ตอนนั้น
อะไรนะ
แต่เราไม่เคย
ไม่ร้อนค่ะ
มากกว่าที่เราจับ
ไม่ร้อนค่ะอากาศเย็น อากาศเย็นดีชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ สวัสดีแปดร้อยแปดสิบแปดคน <laughs> แปดแปดแปดสวัสดีค่ะ สวัสดีแปดแปดแปดค่ะเขาจอเข้าใจด้วยนะคะสวัสดีจากจันทบุรีวิวดีนะเนี่ย วิวดี วิวดีสิอยู่ใต้ต้นไม้
เนี่ยเต่าที่นั่น
อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ
มันลวกกับปีนไปอยู่ข้างบนด้วยเนาะ
แป๊บนึงนะ ฝนตกไหมต้นอะไรพี่ไข่มุกขอบคุณนะคะ พี่ไข่มุกขอบคุณค่ะต้น ต้นโมกมีป่ายางที่นครสวรรค์ฝนกำลังตกที่จันทร์ตกไปแล้วค่ะ ที่จันทร์ตกไปแล้วอากาศแบบฉ่ำเลย
เข้ามาตก
ใช่ต้นทางหลวงไหมต้นดอกจานค่ะ